Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ สองร้อยสามสิบเก้า บทขยี้เจ้าแห่งสัตว์อสูร บทที่ สองร้อยสามสิบเก้า บทขยี้เจ้าแห่งสัตว์อสูร เย่เทียนปลดเปลื้องพรสวรรค์ล่องหนและปลดปล่อยกลิ่นอายของเขาออกมา ตูมทะเลสาบโลหิตเดือดพล่านศีรษะวัวขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากทะเลสาบ เหนือศีรษะมีเขาทั้งสิบเปล่งแสงเย็นเยียบออกมาดวงตาคู่โตสีโลหิตฉายแววอันน่าสยดสยองหากคนทั่วไปหันมองแค่เพียงแอลวบเดียวว่าจะต้องสั่นไปทั้งตัวเจ้าอสูรกระทิงเขียวโผล่ออกมาจากทะเลสาบโลหิตเผชิญหน้ากับเย่เทียน มนุษย์กระทิงเขียวเปล่งเสียงทางจิตสำนึกออกมาระลอกคลื่นจิตสำนึกนี้สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูเขา เจ้าอสูรกระทิงเขียวเย่เทียนเรียกดาบระดับดาราออกมาพร้อมปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่เดือดพล่าน ตูมเจ้าอสูรกระทิงเขียวไม่พูดพร่ำทำเพลงพรสวรรค์ด้านแรงโน้มถ่วงระดับสูงสุดถูกเปิดใช้งาน แรงโน้มถ่วงอันมหาศาลแผ่ปกคลุมทั่วบริเวณราวกับว่ามันสามารถทำให้พื้นที่ทั้งหมดแทบจะพังทลายลงแม้แต่ระดับจักรพรรดิทั่วไปเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพรสวรรค์ด้านแรงโน้มถ่วงระดับสูงสุดของเจ้าอสูรกระทิงเขียวคงไม่แม้แต่จะสามารถขยับตัวได้ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเย่เทียนพรสวรรค์ด้านแรงโน้มถ่วงระดับสูงสุดกลับกลายเป็นเพียงขยะ กักขังมิติตูมพลังแห่งมิติกระเพื่อมออกมาและยังเป็นพรสวรรค์ด้านมิติระดับลึกลับปลอมเย่เทียนใช้มันออกมาโดยไม่ได้ออมมือเลแม้แต่น้อย วินาทีนั้นพื้นที่ทั้งหมดล้วนถูกแช่แข็งแม้แต่แรงโน้มถ่วงก็ยังมีอาจที่จะทำอะไรได้ภายใต้ห้วงมิติที่ถูกแช่แข็งนี้ อะไรกันเจ้ามีพรสวรรค์ด้านมิติระดับสูงสุดไม่สิมันเป็นพลังลึกลับเจ้ามีพรสวรรค์ด้านมิติระดับลึกลับ เจ้าอสูรกระทิงเขียวตกตะลึงไปในทันทีนี่เป็นครั้งที่สองที่มันได้พบกับเจ้าของพรสวรรค์ด้านมิติระดับสูงสุดครั้งแรกเป็นอสูรมายาและครั้งที่สองคือเย่เทียนที่เป็นมนุษย์ อย่างไรก็ตามสัตว์อสูรมายาที่มันเคยเจอก็คือเย่เทียนที่ปลอมตัวเป็นอสูรมายาแต่เจ้าอสูรกระทิงฟ้าไม่รู้เรื่องนี้ มนุษย์แม้ว่าเจ้าจะมีพรสวรรค์ด้านมิติระดับลึกลับแล้วยังไง ข้าเป็นเจ้าแห่งสัตว์อสูรที่สามารถเปลี่ยนแปลงสายเลือดได้ถึงสิบเอ็ดครั้งเจ้าสามารถทำลายขีดจำกัดของร่างกายได้แค่แปดครั้งเท่านั้นยังไม่แม้แต่เปลี่ยนแปลงร่างกายครั้งใหญ่เจ้าไม่มีสิทธิ์แม้แต่ยืนอยู่ตรงหน้าข้าข้าได้ยินมาว่าเลือดเนื้อของมนุษย์นั้นรสชาติดีเป็นอย่างมากตัวข้านั้นยังไม่เคยได้ลิ้มลองมาก่อนแต่วันนี้ข้าจะได้ลิ้มลองรสชาติของมนุษย์ระดับจักรพรรดิ เจ้าอสูรกระทิงเขียวกล่าวอย่างเย็นชาริมฝีปากของมันมีน้ำลายไหลออกมา แกจะกินฉันงั้นก็ต้องดูก่อนพวกแกมีความสามารถนั้นหรือไม่เย่เทียนเปิดใช้งานทักษะหนามวิญญาณทันทีวูซอหนามวิญญาณถูกปลดปล่อยออกไปโดยที่เจ้าอสูรกระทิงเขียวไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการโจมตีของหนามวิญญาณเลยแม้แต่น้อยแต่เมื่อมันสัมผัสได้หนามวิญญาณก็พุ่งเข้าสู่วิญญาณ ของมันไปแล้วเมื่อมันสัมผัสได้ถึงการโจมตีทางวิญญาณในตอนนี้มันสายเกินไปที่จะหลบเพราะหนามวิญญาณได้มาถึงอาณาเขตวิญญาณของมันแล้ว ตูมภายในอาณาเขตวิญญาณของเจ้าอสูรกระทิงเขียวมีร่างวิญญาณกระทิงเขียวสิบเขาขนาดใหญ่ปะทะกับหนามวิญญาณ จวววหนามวิญญาณพุ่งทะลุร่างวิญญาณของเจ้าอสูรกระทิงเขียวพลังวิญญาณจำนวนมากก็พังทลายลง พริบตาเดียววิญญาณของเจ้าอสูรกระทิงฟ้าก็หดเล็กลง อากอกกกกกเจ้าอสูรกระทิงเขียวกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและความโกรธเกรี้ยว พรสวรรค์หนามวิญญาณไม่สามารถฆ่ามันได้เย่เทียนไม่ได้แปลกใจนักทักษะหนามวิญญาณสามารถฆ่าระดับจักรพรรดิได้ในพริบตาแต่เจ้าอสูรกระทิงเขียวเป็นถึงเจ้าแห่งสัตว์อสูรที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงทางสายเลือดมามากถึงสิบเอ็ด ครั้งพลังวิญญาณของมันจึงแข็งแกร่งกว่าสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิทั่วไปถึงสิบเท่าแม้แต่ความแข็งแกร่งของวิญญาณเย่เทียนก็ไม่สามารถเทียบได้กับเจ้าอสูรกระทิงเขียว นอกเสียจากว่าเย่เทียนจะทำลายขีดจำกัดของร่างกายถึงสิบครั้งและหลังจากเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เขาก็จะสามารถทำลายวิญญาณของเจ้าอสูรกระทิงเขียวได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว มิฉะนั้นเขาจะต้องใช้ทักษะหนามวิญญาณโจมตีเจ้าอสูรกระทิงเขียวอย่างต่อเนื่องจึงจะสามารถทำลายวิญญาณของจำวอสูรกระทั่งเขียวได้ แต่เขาไม่สามารถปลดปล่อยทักษะหนามวิญญาณออกไปโจมตีได้มากมายขนาดนั้นต้องใช้เวลาประมาณสิบวินาทีเขาจึงจะสามารถปลดปล่อยหนามวิญญาณออกไปได้อีกครั้ง แม้ว่าสิบวินาทีอาจจะดูเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่สำหรับเย่เทียนและเจ้ามออสูรกระทิงเขียวสิบวินาทีก็สามารถตัดสินเป็นตายได้ แต่เย่เทียนไม่ได้มีแค่พรสวรรค์หนามวิญญาณระดับสูงสุดเท่านั้นเขายังมีพรสวรรค์หอกวิญญาณระดับสูงสุดอีกด้วยท็อปอีกด้วย พรสวรรค์หอกวิญญาณเดิมทีมันเป็นพรสวรรค์ระดับสูงแต่เย่เทียนได้ใช้หยดนำเซียนพรสวรรค์เพื่อยกระดับมันให้อยู่ในระดับสูงสุดพลังโจมตีของมันจึงไม่ได้ด้อยไปกว่าหนามวิญญาณเลย ตูมหอกวิญญาณทะลุผ่านวิญญาณของเจ้าอสูรกระทิงเขียวอีกครั้งการโจมตีนี้ทำให้วิญญาณของเจ้าอสูรกระทิงเขียวถูกทำลายไปอีกเล็กน้อยทันใดนั้นมันก็กรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอีกครั้งกลิ่นอายของมันเริ่มลดลงเล็กน้อยแต่ความแข็งแกร่งของมันลดลงอย่างมาก มนุษย์ข้าจะฆ่าเจ้าเมื่อเจ้าอสูรกระทิงเขียวเริ่มเคลื่อนไหวลอภูเขาทั้งลูกก็พังทลายลง ตูมความโกรธของมันระเบิดออกมาขณะที่มันพุ่งเข้าใส่เย่เทียน เย่เทียนไม่กล้าดูถูกพลังโจมตีของเจ้าอสูรกระทิงเขียวเพราะอีกฝ่ายเป็นถึงเจ้าแห่งสัตว์อสูรที่เปลี่ยนแปลงสายเลือดมากถึงสิบเอ็ดครั้งความแข็งแกร่งของมันย่อมไม่สามารถประมาทได้ เขาเปิดใช้งานพรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับลึกลับและพรสวรรค์เบญจธาตุผันแปรเกราะเหล็กระดับพระเจ้า ด้วยพรสวรรค์ทั้งสองนี้พลังป้องกันของเขาเพิ่มขึ้นหกร้อยเท่าแม้ว่าเย่เทียนจะโดนเจ้าอสูรกระทิงเขียวโจมตีแต่เขาก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอกจากนี้เขายังมีทักษะเคลื่อนย้ายพริบตา พรสวรรค์ด้านเวลาและพรสวรรค์อื่นๆการเปิดใช้งานพรสวรรค์ด้านการป้องกันเป็นเพียงการรับประกันว่าเขาจะปลอดภัยเท่านั้น พรสวรรค์ด้านพละกำลังเปิดทักษะดาบตัดดาราทักษะดาบระดับตำนานตัดดาราที่ฝึกฝนมาจนถึงขั้นสมบูรณ์แบบแล้วมันสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้แก่เขาได้ถึงแปดสิบเท่าบวกกับพรสวรรค์ด้านพละกำลังระดับลึกลับที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้หนึ่งร้อยเท่าพรสวรรค์ทั้งสองนี้เพียงพอที่จะทำให้พลังโจมตีของเย่เทียนเพิ่มขึ้นถึง แปดพัน เท่าเมื่อรวมกับพละกำลังแปดร้อยมังกรและพละปราณพลังโจมตีทั้งหมดของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสองจุดแปด ล้านมังกร นี่มันพลังโจมตีที่น่ากลัวขนาดไหนกันในแง่ของพลังโจมตีพลังโจมตีของเจ้าอสูรกระทิงเขียวไม่ได้น่ากลัวเท่าเขาแต่พลังป้องกันของมันนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเพราะพรสวรรค์ด้านการป้องกันของเจ้า อสูรกระทิงเขียวนั้นอยู่ในระดับลึกลับแม้ว่าพลังป้องกันของเย่เทียนจะเพิ่มขึ้นถึงหกร้อยเท่าแต่ระดับการบ่มเพาะของเขานั้นย่ำแย่เกินไปแม้แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แม้ว่าพลังป้องกันของเขาจะเพิ่มขึ้นถึงหกร้อยเท่าก็ยังด้อยกว่าเจ้าอสูรกระทิงเขียวอยู่มาก ดังนั้นการโจมตีเพียงครั้งเดียวของเย่เทียนจึงเพียงทำให้เจ้าอสูรกระทิงเขียวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ตูมมอมอความเร็วของทักษะดาบตัดดารานั้นรวดเร็วมากและร่างของเจ้าอสูรกระทิงเขียวนั้นมีขนาดใหญ่มากจึงเป็นไปไม่ได้ที่มันจะหลบทักษะดาบของเย่เทียนได้ทันดาบนี้จึงโจมตีโดนมันอย่าง จังทิ้งรอยดาบจำนวนมากไว้บนร่างของเจ้าอสูรกระทิงเขียวโลหิตสดๆจำนวนมากหลั่งไหลออกมาแต่เมื่อเทียบกับร่างกายอันใหญ่ยักษ์ของมันแล้วอาการบาดเจ็บเพียงแค่นี้ไม่นับว่าเป็นอะไรเลย ครูดดอดอเย่เทียนฟันดาบออกไปพร้อมๆกับใช้ทักษะเคลื่อนย้ายพริบตาเพื่อหลบการโจมตีของเจ้าอสูรกระทิงเขียวครั้งแล้วครั้งเล่า นอกจากนี้บางครั้งเย่เทียนยังโจมตีมันด้วยการโจมตีทางวิญญาณซึ่งสร้างความเสียหายให้กับวิญญาณของเจ้าอสูรกระทิงเขียวเป็นอย่างมาก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเย่เทียนเจ้าอสูรกระทิงเขียวไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาผลลัพธ์ถูกกำหนดไว้แล้วเวลาผ่านไปทุกวินาทีอาการบาดเจ็บของเจ้าอสูรกระทิงเขียวยิ่งรุนแรงขึ้นมากในทางกลับกันเย่เทียนไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆแน่นอนว่าเจ้าอสูรกระทิงเขียวไม่สามารถสร้าง บาดแผลให้กับเย่เทียนเลยแม้แต่น้อยเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่เจ้าถึงมีพรสวรรค์มากมายขนาดนี้เจ้าอสูรกระทิงเขียวข้ารามออกมาอย่างไม่อยากจะเชื่อ เย่เทียนไม่ได้ตอบอะไรเขามีพรสวรรค์ด้านเวลาพรสวรรค์ด้านมิติและพรสวรรค์การโจมตีทางวิญญาณพลังการต่อสู้ของเขาไม่ใช่สิ่งที่เจ้าอสูรกระทิงเขียวจะจินตนาการได้แม้ว่าเจ้าอสูรกระทิงเขียวจะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงทางสายเลือดอีกครั้งแต่เย่เทียนก็ยังคงได้เปรียบมันอยู่ดี ยิ่งเขาแข็งแกร่งเท่าไหร่เขาก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นเท่านั้น เขาแข็งแกร่งมากเสียจนจักรพรรดิดาบหักไม่สามารถทำอะไรเขาได้เจ้าอสูรกระทิงเขียวย่อมยังคงอยู่ห่างไกลเกินกว่าจะทำอะไรเขาได้ น่าเสียดายที่พลังการโจมตีของเย่เทียนยังคงด้อยกว่าจักรพรรดิดาบหักอยู่มากหากจักรพรรดิดาบหักอยู่ที่นี่เขาคงจะสามารถจัดการเจ้าอสูรกระทิงเขียวในกระบวนท่าเดียว อย่างไรก็ตามเย่เทียนก็ยังสามารถเอาชนะจักรพรรดิดาบหักได้ เพราะพรสวรรค์ของเขามีมากมายเกินไปมันเพียงพอที่จะชดเชยความต่างชั้นของพลังโจมตีได้ เว้นเสียแต่ว่าจะมีผู้ที่สามารถผนึกพรสวรรค์ด้านมิติด้านเวลาและพรสวรรค์การโจมตีทางวิญญาณของเย่เทียนไม่เช่นนั้นเย่เทียนก็แทนที่จะไร้คู่ต่อสู้ ด้วยพรสวรรค์ด้านเวลาพรสวรรค์ด้านมิติและพรสวรรค์ด้านวิญญาณทำให้เย่เทียนมีความมั่นใจที่จะมาตรวจสอบโลกของสัตว์อสูรเพียงลำพัง ตราบใดที่ไม่มีสัตว์อสูรระดับพระเจ้าเขาก็ไม่มีอะไรต้องกลัว